องเก้าเก้าสี่ เอส เอ็ม เอส นะฮะส่งมาทักทายได้เลยตอนนี้มาถึงเรียบร้อย
จ้ะ
ต้อนรับเลยสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีจ้
ับ Yo yes up
ครับสวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
า
yo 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 สแพนแฟนแชม
เย้ ปะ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 
ยูฟรับฟรับฟรับ
ฮะ
คุณอา
อะไร
เทคโนมากทักทายกันแบบเทคโน
ฉันก็อยากจะ โยโย่กับน้องเขาหน่อยเพราะว่าโหแนว
อ๋อเหรอ
ครับ
เพลงเมื่อกี้นี่นี่
สไตล์ของนางเนาะ
นะฮะหลุมดำนี่เต้นมันมาก
เออ
ตื้อทำตื้อทำ
แล้วก็มีเอานี่ด้วยนะเอาคนไปใส่ในฟองอากาศด้วยชอบจริงๆเลย
ใส่ฟองในฟองอากาศลูกแก้วครับ
เอาลูกแก้วเหรอน้อง
เอองั้น
ฉ่ำมากเลยอะ
ถามเรื่องนี้ก่อนเลยแล้วกันซิงเกิล
เรื่องอะไรคุณอา
ครับ
ล่าสุดเลยนะครับก็
อืม
ครับ
คือเพลง
Black Hole ครับ
นะฮะทำไมถึงใช้ชื่อเพลงนี้ล่ะจ๊ะ
Black Hole อ่ะ
เห็นรูจมูกไก่สิ
ใช
ใช่ไหมแรงบันดาลใจเนี่ยเราคุยกันไงเออ
่เจอเข้าไปเต็มๆนะครับสิ่งที่น่ากลัวครับ
<laughs>
<laughs> คือ Black Hole เป็นสิ่งที่น่ากลัวแบบเป็นหลุมดำครับคือทุกอย่างที่ที่ผ่านเข้าไปไม่ว่าเป็นแสงอะไรเงี้ยคือโดนดูดเข้าไป
อืม อืม
ซึ่งมันเปรียบเหมือนสิ่งที่น่ากลัวก็เลยคิดว่าแบบเหมือนนะว่าเราควรจะเข้าไปในความกลัวของตัวเองอะไรเงี้ยก็คือใน
อืม
เอ็ม วี ก็คือแบบเหมือนนะว่าไปในความกลัวของตัวเองคือถ้าเราเข้าไปในนั้นได้เราก็สามารถหลุดออกจากความกลัวได้ฮะ
ปลดปล่อยตัวเองออกจากความกลัวอย่างเงี้ยเหรอน้อง
ใช่ ปลดปล่อยก็พอเราปลดปล่อยเราเป็นอะไรก็ได้
เออ ถ้าเราเจอ
ปลดปล่อย
อ๋อยกเลิกขีดจำกัดของตัวเองอย่างนี้เห
อะไร
ใช่ครับอะไรอย่างนั้น
รอ
เจออะไรแบบที่กลัวๆไงมันก็ยิ่งทำให้เราไม่กลัวใช่ไหม
โอ้โหใครคิดเนี่ย
อ่า
เออเขาก็มีปลัดแฝงอยู่นะแล้วมีคนส่งเข้ามาเมื่อกี้
อืม ใช่ใช่ที่
เอส เอ็ม เอส
ที่
ครับ
ศาสนาพุทธบอกว่าถ้าเกิดว่าอะไรนะความกลัวเมื่อเราถึงที่สุดแห่งความกลัวแล้วคุณอา
เราจะหายกลัวใช่ไหม
เราจะหายกลัวไปเลย
เราจะหายกลัวใช่
อ่าเมื่อกี้มีคน
อืม
เอส เอ็ม เอส เข้ามาว่าเออเออพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
อะไร
พี่ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังพี่ก๊อฟอะเขาเก็บค่าแชร์อยู่หรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมล่ะ
ก็เมื่อกี้นี่หน้าพี่เขาเคร่งเครียดมากนี่เขานี่นี่นี่
อ่า
งวดนี้เนี่ยส่งกันครบหรือยังเนี่ยน่าเครียดเลยเนี่ยน้องก็เลยส่งเข้ามาทักทายไง
อ๋อเหลือใครที่เขายังไม่ได้ส่งค่าแชร์บ้างอ่ะเจ้ ครบแล้วครบแล้ว
นั่งดูใหญ่เลยโอ้ตายส่งกันครบหรือยังอะไรอย่างงี้นะ
<laughs>
อืม
เอออ่ะแล้วก็บอกรักพี่ก๊อฟมาก
เออ
อืม
ครับ
get into the black hole รุ้งเป็นกำลังใจให้เสมอนะเยิบอยู่เยิบอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ย
ใช่เดี๋ยวก่อนนะคอนเซ็ปต์แบบว่าวิธีการคิดของ
อื ม
ครับ
เพลงเนี้ยเมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเป็นความลึกลับความน่ากลัวแล้วเราผ่านพ้นมันไปได้แล้วมันจะแบบทะลุใช่ไหม
อืม อืม ใช่ครับ
ใครคิดอ่ะ
ก็จริงๆก๊อฟเองช่วยคิดกับพี่พี่กอล์ฟครับกอล์ฟ Fucking Hero นะครับ
อืม
อ๋อก๊อฟกับก๊อฟเจอกัน
อ๋อ
ใช่ เอ็ม วี ก็กอล์ฟนะผู้กำกับชื่อกอล์ฟเหมือนกัน
จริงเหรอก๊อฟไหนอ่ะ
สามก๊อฟเลย
สามกอล์ฟ
ก๊อฟโย่งเหรอ
กอล์ฟกอล์ฟโย่งพี่กอล์ฟ
อ๋
อ๋อ
โย่ง
เหรอ
ใช่
อสามก๊อฟ
ก็คือ
ก๊อฟปวินปวินเออ
ใช่
อ่า
นั่นแหละก็คือก็คือคิดคือกอล์ฟอะชอบอะไรที่เป็นอวกาศแล้วก็คิดว่าเพลงดนตรีแบบเนี้ยมันเหมาะกับการที่ทุกคนจะปลดปล่อยกับท่อนตืดๆอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึก
เออ จิ้วจิ้วอะเนาะเออ
ตืดตืด
ว่า อยากให้ <laughs> อยากให้ลอยนะ
อ่
อ๋อ
ขึ้นไปใน
า
อยู่ในอวก
อวกาศ
ก็เลย
แล้วก็
าศ
นึกถึงแบ็คโฮ
หลุดออกไปแล้วก็คือเข้าแล้วคือพี่พี่กอล์ฟอ่า Fucking Hero ไปคิดต่อว่าเป็นเป็นเป็น blackhole เพราะว่าเพราะว่าถ้าไปในอวกาศแล้วไปดวงจันทร์ก็มีคนไปมาแล้ว
อืม อ่า
ไมเคิลแจ็คสันก็ moonwalk ไปแล้ว
อ่าใช่
ฉันถามหน่อยถ้าเกิดว่าเขาจะเอ่อขึ้นนาซามาติดต่อญาติเธอให้ไปเที่ยว blackhole แกจะไปไหม <laughs> เออไปดาวดาวอังคารอะไรก็ยังพอไปไหว
ก็น่าไปนะ
อ่าแต่นี้เขามีเหตุผลไงว่าไมเคิล
นะ
อืม
เนี่ยไปมาแล้วใช่ไหมเออหรือว่าอย่างโรเยสไปก็ไปมาแล้วก้าวไปบนดวงจันทร์
อืมมูนวอล์กนะ ไปไหน
อ่า
เจอกันบนดวงดาวอ่านี่เขาก็มี
ส่วนมากส่วนมากไปส่วนมาก
<laughs> โบราณมาก
กับเพลงเนี่ยคนจะเอาที่เป็นเรื่องของดวงจันทร์อะไร
อ่า
อืม
เงี้ยก็ไม่
ถูก
ใช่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 
ไม่มีไม่มีอะไรอย่างอื่น อื่นก็เลยคิดว่าน่าจะไปที่แปลกกว่านั้นหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ก็เลย
พาไปเที่ยวหลุมซะเลย
มันก็เลยเป็นหลุมหลุมหลุมดำ
หลุมดังเลยนะฮะ
เออลึกลับดีนะซับซ้อนดีนะ
แต่ว่าที่เห็นแบบทั้ง เอ็ม วี เนี่ยโอ้โหแบบ ไม่รู้เดี๋ยวจะมีอินเสิร์ตเข้ามาให้ดูกันนะ
พี่ก๊อฟเขาก็ลอยอยู่ในห้วงอวกาศจริงๆนะ
เออ
ทำไงอ่ะนอนลงบนอะไรอ่ะตอนถ่ายอ่ะ
ตอนถ่ายเป็น blue screen เป็น green screen ฮะแล้วก็
แล้ว แล้วทำไมน้องดูลอยอิสระ
แล้วก็มี มีไอ้ที่หมุนนะครับเป็นที่หมุนใหญ่ๆใช่ไหมเป็น
อ
อืม
สีเขียวเหมือนกันเราก็ยืนอยู่บนนั้นแล้วคือเขาก็ทำท่าแข็งๆเนี่ยแต่เขาก็ถ่ายแค่ครึ่งตัวนะแล้ว
ืม
อืม
ก็ว่าทำเหมือนกับลอยลอยได้อย่างเงี้ย
ขี้โม้เนาะ
ซึ่ง ซึ่งข้างใต้เนี่ยไม่ใช่ระบบ
เออ
mechanic เป็นระบบคนนอนอยู่ข้างใต้ไอ้แผ่นกลมๆแล้วช่วยกันเข็น
อ๋อแล้วก็ช่วยดึงช่วยกันดึง เออ
<laughs> ระบบ manual ครับ manual
อ๋อเธอก็เลยหมุนไปในระนาบ
แหม
ใช่
มิตินั้น
ก็ทำให้มันเหมือนว่าเราลอยอยู่อะไรเงี้ยครับอืม
โอ้โอ้
เออแต่ดูดูดูเหมือนมากดูเหมือนมากดูเหมือน
โอ้เก่งเก่งนะ ดูเหมือน
อืม
จริงๆเนียนมากเลยนะฮะแล้วก็ห่ลายๆซีนเนี่ยเขาบอกว่าลงทุนเป็นล้านไม่ใช่ล้านเดียวด้วยสามล้านเลยนี่เ
ใช เหรอ เฮ้ย
สิบครับ
ออสิบล้านเลย
สิบบาท
ด้วย <laughs> จริงไหมลงทุนสูงขนาดนั้นไหมครับน้องก๊อฟ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงครับจริงๆจริงๆมันไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับอืม
อ่าฮะ
แต่ภาพมันอลังการมากเลยน้องรู้ไหมว่ามันต้องแพงแพงนะ
ก็ ก็ดูดูดีครับ
หรือว่าหรือว่าเขาหรือว่าเขาฉลาดเลือกนะเทคนิค
<laughs> ดูดีมีสตังค์
วิธีทำวิธีทำ
เขาใช้ได้เพราะถ้าปัจจุบันนี้อาจจะมีวิธีที่ไม่แพงแต่ได้ภาพดูแพงอย่างนั้นนะ
ใช่คือจริงๆแล้วมันมันอยู่ที่เรื่องของเวลาเรื่อง ซี จี เพราะว่าการ
โอ้
อืม
ที่ render ออกมาให้ภาพมันเนียนมันต้องใช้เวลาค่อนข้างค่อนข้างเยอะอะถ้าว่า
อืม
ถ้าว่าเราวางแผนกันแป๊บเดียวแล้วรีบทำรีบออกมันก็จะ
ไม่เนียนไม่เนียน
ง่อยๆหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้คือวางแผนเป็นเดือนครับสองเดือนทั้งหมดเนี้ยตัด
เออ อืมอืม
อ่า
อ่ะก็ให้พี่โย่งเขามาฟังเหรอให้พี่ก๊อฟโย่งเขามาฟัง
ต่อ ใช่ก็คือพี่กอฟโย่งมาฟังแล้วก็เราก็เอาเพลงให้พี่กอฟโย่งฟังแล้วคือพี่กอฟโย่งก็ชอบรู้สึกว่าพี่คือพี่ก็คิดว่ามันแปลกและใหม่ด้วยไง
อืม
แล้วเขาก็เหมือนแบบรู้สึกมันทันสมัยเขา
อืม
อืม
อยากทำมากๆเขาก็เลยทำเต็มที่ที่แบบอันนี้มันออกมาแบบเป็นตัวเขาด้วยเป็นตัวเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
โอ้มัน อูนางชอบ
อ่า
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
นี่
ทุ่มเทอย่างเต็มที่
เดี๋ยวก่อนนะพี่ก๊อฟเนี่ยอาจำได้ว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอา sound นู่น sound นี่มาผสมกันทำเพลงเองไง
อืม พี่กอฟ
บาทไม่ให้กระเด็นสลึง
อืม
ใช่
ไม่ให้กระเด็นไง
คือว่าคุม budget ว่างั้นคุม budget
ไม่ใช่น้องชอบเออนางชอบนางชอบของ
เออ
กอฟใช่ไหมอ๋อกอฟ
นาง เออหนู
นี่ไง
โอเคโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
เออพี่ก๊อฟเขาชอบทำเพลงเองและอันเนี้ย
เลยงงเลยมีหลายก๊อปไง
เพลงนี้ทำเองบ้างเนี้ย
พี่เอกกอฟทำเองครับ produce ครับ
เหรอ จืด
อืม
produce ทำดนตรีดนตรีเอ่อพี่กอฟโย่งเขียนเนื้อกับทำเมโลดี้ครับทำดนตรีครับ
จืดจ้าดนี่หมดเอง อ๋อก๊อฟโยงมาเขียนเนื้อเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่พี่กอล์ฟ fucking hero ทีมพี่กอล์ฟ
ตกใจ
fucking hero
เรียกว่าก๊อป
อ๋อ
ก๊อปกลิ้งฮีโร่
อ๋อ
กอล์ฟ
สิงเหนือเสือใต้
<laughs>
แล้วกัน
triple triple กอล์ฟ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีเบื้องหลังนะเออ
เออ เพราะ พอก๊อฟโย่งเนี่ยเป็นตั้งแต่เขามัธยมแล้วนะนางชอบศึกษาเทคนิคตัดต่อ
เออ
ใช่ซี
อะไรนางชอบแล้ว
จี อะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้ว
เนี่ยได้มาเจอกันฉ่ำเลยนะ
แล้วอะไรอะไรลอยผ่านอ่ะใช้จานร่อนเหรอจานร่อนหรือหรือว่าดิว ยู เอฟ โอ มาจริง
ยู เอฟ โอ ครับ <laughs>
อ๋อเขา
ๆดิว
ไม่ใช่
เขามี connection ไงเพื่อนเขา
ยูเอฟโอ มาเลย
connection
อยู่ดาวอังคารเขาเรียนอินเตอร์
เออก็เลยดิวมา
คุณอา ใครจะไปดีล ยู เอฟโอมาล่ะ
อ๋อเหรอก็บินบินเหมือนมากเลยนะมีชนตึกด้วย
คือตอนแรกตั้งใจกะให้มันเป็น candid นะฮะให้ดูเป็น
นี่ไง
candid หน่อยอะไรเงี้ยให้เปิดมาแล้วเฮ้ยอะไร
เออ
เอ็ม วี อะไรก็งงๆพอปึ๊บขึ้นมาเป็น black hole มันเริ่มชัดขึ้น
อืม
มันก็จะเข้าตัว เอ็มวี
โอ้
แล้วอะไรเงี้ยครับ
โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อเปิดตัวหลอกๆเป็น
ใช่
candid หน่อย
เปิดมาแล้วหน้าใสเด้งมากเลยอะ
นี่ก็เดินลงจากเดินลงจากตึกลงมาอะไรเงี้ยครับ
จริงๆไอตอนเดินลงจากตึกนี่คือถ่ายอยู่ตรงลานลู่วิ่งใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่ลูวิ่ง
ลู่วิ่งมาเรื่อยๆอะ <laughs> จริงเหรอใช่เหรอ
จริงค
ฮะเหรอ
ถึงเห็นว่าเดินแบบเดินแบบเดินแบบเอียงมากรู้สึกว่าจะหล่นจะหล่นอะไรเงี้ยเป็นลู่วิ่งสีเขียวแล้ว
ใจเก่งอ่ะ
อะไรล่ะล่ะล่ะ
ก็อยู่ใน green screen หมดเลยครับ
เนี่ยโอ้โห
เก่งอ่ะอา
อืม
แล้วแว่นเนี่ยอะอยากรู้ว่าแว่นนี่คืออะไรยังไงนี่แว่นแฟชั่นจริงๆหรือว่าซื้อมาแล้ว
ครับ
หรือว่าทำเอาดัดแปลง
เพื่อมาเออทำดัดแปลง
แว่นแฟชั่นจริงๆครับเป็นแว่นเป็น
เขามีเหรอ
handmade ของเอ่อสตีวีบอยเป็นดีไซเนอร์ที่ทำให้นักร้องต่างประเทศแบบเลดี้กาก้าแล้ว
โอ้
อ่า
ก็บิยอนเซ่ครับเป็นคนนี้เป็นคนทำไอ้แว่น The Fame ของกาก้าให้ครับ
อ๋อแล้วแล้วก็ไปคือไปฉกมาจากไหนอะครับ
อ่า ก็สั่งมาจากจากเขาเพราะว่าเขาทำมีร้านอยู่ที่นิวยอร์กครับ
อ๋อสร้าง
แต่
ก็
อ๋อ
แต่แต่แต่
ครับ
ทางเว็บไซต์อะไรอย่างงี้เลยป่ะครับ
ใช่เว็บไซต์นะครับ
อ๋อ
อู้ถ้าไก่จะทำ เอ็ม วี มิตรนิยมเนี่ย
อืม
จะใส่แว่นอะไรอะ
มิตรนิยมเป็นรายการ
อันนี้ก็จะบอกเขานะว่าในอวกาศเนี่ยอย่างผมอยากได้แบบ
ไม่ใช่เอ็มวี
เออ
มีสะเก็ดหินที่มันเป็นเม็ดไอตัวเนี้ยที่ลอยมาหน้าจออะไรเงี้ย
เออเออ
อุกกาบาต
คือก็คือให้ให้ให้พนักงานทีมงานเขวี้ยงหินกันวันนั้นเหรอ
ใช่ ใช่ไม่ใช่ครับ <laughs> บอกเขาไปในห้องประชุมให้เขาเขียนเอาใน ซี จี ครับเออ
ขอให้มีหินลอยมาด้วย
โอ้ดูดิ
ใช่แต่อันนี้พี่กอบโย่งช่วยคิดกับกอฟเพราะว่าเขาอยากให้มีซีนจูบเพื่อให้
เฮ้ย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 
มีนะมี
เพื่อให้ให้มันมีนอกจากความเป็นเพราะว่าอันนี้มันเป็นการ์ตูนมากๆมันดูเป็นแบบมีอวกาศมี
อ่า
อืม
นั่นมีนี่แต่มันต้องมีเรื่องของ passion เรื่องของแบบ
อ๋
ความเออ
เซ็กซ์ appeal เข้ามาเกี่ยวข้อง
อเข้ามาด้วย
เออ
ด้วยอะไรเงี้ยครับ
นี้ เมื่อกี้นางเอกก็ได้มาดามมดนะจากช่องเพลย์ชแน
มาดามมด
บ้าน
ไม่ใช่
ลนะ
แกดิทำไมเดี๋ยวนี้สวยจังวะ <laughs> อุ้ยดูดูเกือกของพี่ก๊อฟสิ
โอ้ดูดิโอ้ดูดิ
โอ้
เนี่ยเวลาเห็นเห็นท่าเต้นเนี่ยอาอยากจะถามว่าวันนี้ก็ไปดูออกรายการอาต่อยไตรภพเนี่ยแล้วเต้นแบบ
<laughs> อ่า ครับ
เต้น firm มากเรียกว่าเต้นอะไรอ่ะเต้นเป๊ะมากอ่ะ
อืม อ่า
เป๊ะอยู่แล้ว
มัน
อืมอยู่นานแค่ไหนอะในการฝึกฝนของกอล์ฟอ่ะ
จริงๆจริงๆถ้าเต้นเพลงเนี้ยง่ายมากๆเลย
เอ้าเหรอ
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ได้ยากมากครับ
ง่ายกว่าที่
ง่ายสำหรับกอล์ฟอะแซ่
อุ้ยง่ายกว่าที่เธอเคยเต้นมา
ใช่ใช่ง่ายกว่าที่เต้นที่ผ่านๆมาคือเพราะว่าอันเนี้ยมันเน้นเป็นแบบเป็น
ไอ้พวกนั้นอะนะ
feel มากกว่าแบบว่าสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับแล้ว
อ๋
เออ
ก็มีแค่นิดหน่อยที่ต้องพร้อมกันนะครับพวก
อ
เออ
เขาเรียกว่าเทคโทนิกอะที่มันจะแบบ
อ๋อเทคนิค
ถ้าแต่ก่อนที่จะเห็นเต้นเขาจะเต้นแบบเนี้ยใน
อ่าอ๋ออย่างนี้อย่างนี้เอามาใส่
ใน ในผับนะตื้อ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 อย่างเงี้ย
อ๋อเออเออ
เอออ่
เรามาป
เออ
า
รับปรุงมันให้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋
ขยายแขนขยายขาขึ้น
ใช่ขยาย
อ
นะเนาะ
อะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบเฮ้ยแบบเออสนุกดีอะไรเงี้ย
ครับ แต่ที่สำคัญนี่
อืม
มีถอดเสื้อด้วยแฟนแฟนแฟนคลับกอล์ฟถึงมาถามว่าเออแล้วมันจะมีแบบเพลงต่อไปจะถอดกางเกงด้วยไหม
อ่า คงไม่
นี่ แฟนคลับถามหรือแกถามเองคุณอา
แฟน
นี่
นี่น้องนี่นุ่งนะเห็นแต่เล็กแต่น้อย
<laughs> อันนี้พี่กอบโยงคิดที่ถอดเสื้อพี่กอบโยงคิด
โย่งคิดเหรอ
อ๋อให้
พี่กอบโยงบอกว่านี่ถอดไปเลยแล้วเดี๋ยวอยู่ในน้ำสีดำแล้วให้มีผู้หญิงเกาะเกาะเอวไว้อะไรอย่างงี้แล้วตอนถ่ายใน
อ่า อ่า
green screen นี่คือเขาถ่ายช้อนนะก็จะเห็นเป็นมุมแบบหัวผู้หญิงอยู่ตรงแบบ
นี่ไง
เออเออเออ
ต่ำๆหน่อยก็จะแบบทุกคนก็จะแบบเฮ้ย
ดูสยองนิดนึงเออเออ
แบบดูแบบเอ็กมากอะ
เออ
เออ
ช็อตนั้นอะไรเงี้ย
เออ
แล้วน้องผู้หญิงต้องมากอดจริงๆอยู่ด้วยกันใช่ไหม
กอดอยู่ตรงนั้นนะครับ
แต่ก่อนแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะแต่ถ้าถ่ายมองจากมุมเงยอ่ะมันจะดูภาพเป็นอีกแบบห
อ่า
<laughs> ใช่
นึ่งไง
เออ
จะดูแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่เขาก็พยายามตัดให้มันแบบโอเคครับเพราะว่าตอนจริงๆคือเอาแค่ผ้าผ้าสีเขียวครับคลุมตรงช่วงขาทิ้งไป
เออแต่ นี่
อะไรเงี้ยครับ
อืมเพื่อจะไปตัดออก
อ๋อคุมของน้องก๊อฟนะ
เชื่อเพื่อเอาน้ำใส่เข้าไปแทน
ใช่ไหม
อ่าแล้วแล้วเขินกันไหมเขินกันไหมตอนกอดกันอ่ะ
ใน ซี จี อะไรเงี้ยครับ นิดนึงครับก็เขาเป็นแบบเป็นฝรั่งด้วยครับ
อ๋อถ้าฝรั่งเขาก็โอเคเน
อ่า
แล้วทำไม
อะเขาก็ไม่ถือเนอะ
เออ
อืม
ถ้าเป็นคุณอาจะไม่เขินเลยนะพี่ก๊อฟ
ใช่
ไม่เอาอาตุ๋ยนี่อาตุ๋ยสามารถ
รู้มะ ทำงานง่ายด้วย
สามารถน้ำอยู่แค่ตรงตาได้เลยนะ
นี่นะถึงนี่เลย
ถึงตาเลย
สี่ชั่วโมง
เออไม่เอาตุ๋ยจริงๆเออน่าจะมาดิวอาตุ๋ยหน่อยแบบ
เออไม่เห็นคุยเลย
เนาะเนาะ
ว่าอืมอยู่ในน้ำอ่ะแล้วก็โผล่มาเนอะ
โอ้
เออแก้กันหลายตอนนะครับอย่างตอนที่
โอ้
อืม
เต้นจบเมื่อกี้ก็มีแบบว่าแก้ว่าให้รถลอยขึ้นไปอะไรเงี้ยครับมันจะมี
ให้รถลอยขึ้นไป
บางช็อตอะไรเงี้ยที่มีรถลอยขึ้นไปด้วย
อ๋อลดรอยความแบบหมองคล้ำของตาอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เหรอ
คือรถเลิศน่ะ
รถลอยเข้าไปในหลุมหลุมดำ
ยานพาหนะ
อ๋อลอยฟิวฟิวอยู่ในอากาศอ่
อืม ใช่ครับ
อืม
าดีดีอ้าวหายไปไหนดูต่ออีกสิ
อืม
เอาจะดูต่ออีกมันจบแล้วคุณอา
เอาแล้วเหรอดูอีกกับเพลินจังเลยนะ
จบแล้วจบแล้ว
กลับไปดูบ้านไหมอ่ะ
<laughs> ถ่ายถ่ายอยู่หลายวันไหมครับ
วันเดียวครับ
วันเดียวนะอื
ครับเลยตกใจได้หลายซีนมาก
ม
เออบ้าดู
เออ
ไม่น่าเชื่อ
ยุ่งวุ่นวายดูเหนื่อยไปหมดเลยอ่ะ
เป๊ะ
ดูแบบถ่ายสองวันนะ
อื
เออ
เออ
มนี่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 
นี่นี่นี่ไหม
อืม
อันนี้แปลว่าเป็นเอ่อซิงเกิลที่ที่สองไหมครับหรือซิงเกิลที่อะไรสามแล้วนะ
สามครับ มีเพลง Take Me to Your Bed แล้วก็ I Can't Breathe แล้วก็
นะฮะ
Black Hole ครับ
โอ้รู้สึกจะเป็นชื่อแบบว่าออกภาษาปากีสหมดเลย
อืม
สามประกิตนะอ่า
เออ
อืม
จะมีชื่อแบบว่าออกไทยๆไหม
ชื่อไทยๆอะครับ
มีเตรียมวางแผนไว้ยัง
อืม
ในอัลบั้มนี้ยังครับอัลบั้มหน้าครับ
เออ
อืม
เออเราตั้งใจแบบอ๋อแปลว่านี่คือความตั้งใจคือทุกเพลงเป็นภาษาอังกฤษหมดอ๋อ
ใช่ใช่ ครับ
นึกว่าด้วยด้วยความแบบว่าบังเอิญของการตัดซิงเกิลมานะจ๊ะ
อืม อืม
ฮะ
นี่
เดี๋ยวก่อนนะคือ produce เอง ทำดนตรีเ
ครับ
เออ
อง
ครับ
วางร่วมวางแผนถ่ายทำ เอ็ม วี เอง
ฮะ
อืม
ไม่
แต่งหน้าเองด้วยไหมแต่งหน้าเองด้วยไหม
แต่งหน้าเองด้วยไหม
แต่งหน้าเปล่าครับ
ทำผมเองหรือเปล่า
แค่งานวันนี้ครับแต่งหน้าเอง
ก็บอกหมดทุกอย่าง
<laughs> บอกทุกอย่าง
มีแต่ไม่มีเก็บเก็บไว้เลยบอกหมดทุกอย่าง
เออน้องเขาแบบว่ามีอะไรเขาก็เล่าให้เราฟังหมดไง
น้องรู้น้องเป็นไงบ้างมันเหนื่อยไหมอ่ะปีนี้อายุเท่าไหร่บอกซิชงหรือเปล่า
ปีปีนี้เดือนเนี้ยครับอาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบอายุยี่สิบห้าครับ
อืม อ๋อเหรอ
เฮ้ย
ครับ
มีคนส่ง เอส เอ็ม เอส มา สี่แปดศูนย์สองเก้าเก้าสี่ Happy Birthday พี่ก๊อฟล่วงหน้า
ใช่
อ๋อ
ด้วย
ว่าเป็นเบญจเพสปี
ครับ
เออ
นี้ด้วยจะได้เมียนะเป็นครึ่งคนครึ่งยูนิคอร์นนะรู้ป่ะเราอะ
ขอเป็นครึ่ง mermaid แล้วกัน
ครึ่งคน ครึ่ง mermaid ไว้อยากได้ mermaid <laughs> อ่ะขออีกทีหนึ่งขอกล้องจับอีกทีหนึ่งอ่าดูนะอ่าดูนะ
นี่ นี่ อีกทีนะเมื่อกี้พี่ก๊อฟเห็นอันนี้นะ
อ่า
นี่เหมือนคนที่ในอะไรนะ
อะไรคนนี้อะไรพูดซิ
คนไหน
ที่เขาไปแข่งที่อะไรนะ Got Talent ของที่อินโดหรือมาเลย์อะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ที่ร้องเพลงอินโดอะไรสักอย่างร้องร้องร้องเสร็จแล้วก็ทำเป็นเสียงไม้
เอยเอาจริงเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
เออต้องไปดูอะ
โอ้ย
โอ้นี่นี่ก็วันๆอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคนเนี้ย
หน้าตึงมาก
ใช่ที่บ้านไม่ไม่ต่อเคเบิลไม่ต่ออะไร
เออ
อืมอืมนี่นี่อืม
เลยดูใน YouTube
เปิด YouTube ฟังเพลงดูเต้นดูอะไรต่อมีอะไรเองเนาะแล้วแบบว่าพวกท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยน้องช่วย
อืม ดูเต้น นี่
ครับ
เขาคิดหรือเปล่าอ่ะ
ก็อย่าง Black Hole ก็ช่วยคิดครับก็คือว่ามันจะมีท่อนที่กระดกหัวครับตึกตึกตึกอันนั้นก็ช่วยคิดว่าอยากได้ท่าที่ง่ายดูแล้วกวนกวนกวนนะ
อืม ไหนทำซิ
ครับ
คืออืม
ทำซิ
แต่ว่าชุด
ฮะ
อืมถ้าเหมือนเมากาวนิดๆนะ
นี้เหมือนเอา feel นะไม่ใช่เมากาวน้องเขาไม่ดม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
กาวน้องเขาดมถุงเท้าจ้า
แต่ถุงเท้าเหม็น
ถุงเท้านักเรียนอนุบาลด้วยฉ่ำมาก
ดูแย่กว่าเดิม
ไม่คือ คือรู้สึกว่ารู้สึกว่าไอ้แบบอะไรที่เหมือนมันเป็น
เออ
pattern แล้ว มัน มัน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 ดูเป๊ะแล้วดู
มันดูเป๊ะไปเนาะ อ๋อ
หลายที่ไปแล้วคือรู้สึกว่าอยากได้ได้เต้นที่มันเวลาถ่ายออกมาแล้วเขาเห็นเป็นเป็น feel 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 ของเราอะไรเงี้ย
อืมปึ๊บปึ๊บแต่
ให้มัน
เออ
ขนาด
สัมผัสได้หน่อยเนาะ
ขนาดน้องก๊อฟบอกว่าเป็น
อืม
feel เนี่ยเรายังรู้สึกโอ้โหเขาเต้นแล้วเป๊ะมากอ่ะยากอ่ะ
เออก็ยังดูคมอ่ะขนาด
ฮะ
เออยากสำหรับเราอ่ะ
ว่า ก็เขาเต้นตั้งแต่กี่ขวบแล้วล่ะเออ
จริงตั้งแต่กี่ขวบนะ
เอ่อประมาณสิบสี่ครับ
อนุบาลอะไรนะอนุบาลสามเนาะ
ไม่ใช่ครับตั้งแต่ในท้องอะครับ
ไม่ที่เข้ามา
อ่า
ที่เข้ามาอันนั้นนะจีจูเนียร์เปล่า
<laughs> ตั้งแต่ในท้อง เอ
ใช่ใช่ครับ G
ใช่เปล่ากี่ขวบอะ
อ
Junior ครับ
ตอนนั้นพูดสิ
ประมาณตอน G Junior ประมาณสิบห้าครับ
ดูดิสิบปีแล้วคุณอา
อืม
สิบห้า
โหเต้นกันมาพึบพึบ
อืม
พวกเราก็ใช้กัน
แล้วซ้อมหนักนะ
พวกเราก็เต้นกันมาหลายปีนะ
แล้วดักดานอยู่ตรงนี้ไม่ไปถึงไหน
<laughs> อัลบั้มดักดาน
เธอเธอดูเด็ก
เออ
เดี๋ยวก่อนเข้าห้องซ้อมวันละกี่ชั่วโมงที่ตอนหนักๆอ่ะ
ตอนหนักๆตอนนั้นนะ
ซ้อมเต้นอ่ะอืม
เออ
โอ้ยตอนตอนนั้นก็เยอะเหมือนกันนะครับก็ก็คือ
กว่าจะเคี่ยวเข็นได้นะ
ก็คือมาทุกวันหลังเลิกเรียนก็มา
อืม
อืม
ทุกวันหลังเลิกเรียน
อืม
ครับตลอดเลย
เต้นจนกว่าขาจะหักอ่ะโอ้โห
ใช่
ทุ่มเทกันไม่
บอกว่าขา
เต้นไม่ได้เขา
ไม่ไม่
ยังไม่หักไม่ปล่อยเออ
เอาไม้ตีอ่ะ
เออ
ตีขาบอกเต้นไม่ได้ใช่ไหม
เออฟาดฟาดฟาดแล้วก็ขังนะขังล็อก
<laughs> ไม่ใช่
ผู้ปกครองไม่ให้
ประตูนะ เออล่ามโซ่ด้วยนะแล้วก็เคี่ยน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 นะเออไม่ให้ออกไปไหนนะ
ผู้ปกครองไม่ให้มาเลย
อันนั้นนางทาสแล้วล่ะ
อืม
อ๋อนะครับนี่เห็นไหมดูผิวอือหือ
อืม เต้นเต้นจนเป็นธรรมชาติ
อ่าฮะ
อืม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 
อัตโนมัติไปแล้วคุณอาฝึกหนักซะจนอืมนั่นแหละ
ฮะ
อันนี้ก็อันนี้ก็เซตป่ะฮะอันนี้เซตหรือว่า
อันนี้เซตหมดเลยครับ
เซตเหมือนกันนี่เซตแบบเป็นห้องนะอืม
อ่าฮะ
ถ่ายที่ไหนเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ถ่ายสตูดิโอครับนี่เซตเป็นห้องเลยครับ
อืม
อืมดูดูนี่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 
อืม
เฮ้ยคนนี้ชื่ออะไรอ่ะฝรั่งอ่ะ
นี่
ฝรั่ง
ดิวให้หน่อยดิวให้หน่อยเต้นดิวให้หน่อย
<laughs> เออกลับ แอล เอ ไปแล้วครับ
เอากลับไปแล้วเหรอ
โอ้โชคดีของ
กลับไปแล้ว
เขาอยู่อำเภออะไรอะที่
มันเนาะ
แอล เอเอาตำบลอะไร
ฮะ แถวแถวซอยนั้นนะครับ
เออ
อ๋อ ซอยสุเหร่าใช่ไหม
เออจะเออคือถ้าถ้าหิวมากก็
ใช่
<laughs> กลับไปไปหาอะไรดีก่อนไหมโอ้ยนะฮะอ่าน้องก็มีแบบว่า social network ทางไหนที่ให้แฟนๆติดต่อบ้างครับอืม
ก็มีประมาณสามช่องทางครับมี YouTube Channel ใช่ไหม
ฮะ
เป็นของ
อืมพิมพ์อะไรน้อง
อ่า
ของกอบเองเป็นอ่า ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม แล้วก็ slash
อ่า
golfpichaya ครับ
อ่
อืม
G O L F P P I C H A Y A
า
นี่ไงอืม
แล้วก็มี Twitter Twitter ก็เหมือนกันครับก็หาได้ที่
อ่า
แอท golfpichaya อ่ะ Instagram ก็หาที่
อย่างนี้เลย
แอท golfpichaya เหมือนกันก็เจอครับอืม
อืมสามทาง
อ่า
ครับ
ไงคุณอา
อ่านะฮะหลายเพลงพี่ก๊อฟเต้นเพลงนี้มากระวังปวดคอนะ
อืม
อ่าเป็นปวดแล้วครับ
ปวดแล้วด้วยเหรอ
คือประมาณสองครั้งตั้งหลังจากถ่าย เอ็ม วี ก็ไปนวดครับแล้วก็แบบคลายเส้นตรงคอเพราะว่าปวดจริง
อืมเพราะว่า
เหรอ
แดนเซอร์ก็ปวด
เพราะว่าต้อง
เนี่ย
อืม
ทำท่าคอนี้เยอะแล้วก็เต้นทั้งวันอ่ะเนาะ
ก็กว่าจะได้
เพลง
อืม
ภาพหลายมุมใช่ไหม
สามนะเพลงสาม
อืม
หลายมุมไงคุณอา
เนี่ย
จริง
แต่อาไก่นี่เขาปวดเองนะไม่ต้องเต้น
อืม
อ๋อไม่ต้อง
อะไรเขา
คือ
ไม่ต้องเต้นเนี่ย
ก็ปวด
เป็นโรคโรคเส้นยึดโว้ย
เออคอซนไงแก่แล้ว
กระดูกทับกันโว้ยนะฮะพี่ก๊อฟชอบไซบีเรียนแล้วทำไมเลี้ยงชิวาว่าล่ะ
เพราะว่าไม่มีที่ครับพื้นที่ไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
ไซบีเรียนนี้เราต้องมีถึงสิบเอเคอร์นะถึงจะเลี้ยงเขาได้นะ
ก็ไม่ต้องกว้างขนาดนั้นก็ได้
ใช่ต้องกว้างต้องกว้างแล้วคือขนเขาร่วงด้วยฮะ
เขาชอบที่กว้างๆก็ต้องมี
ไซบีเรียนฮัสกี้
ต้อง
ขนร่วง
ที่วิ่งนะ
เปิดแอร์ให้นางด้วยเนาะสงสัยเนาะ
ใช่ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นฮะ
อืม
เหรอ
เอ ถ้าถ้าอากาศเย็นขนนางก็จะสวยอะ
ได้นะ
ใช่เออใช่ใช่
เนาะอืม เดาว่าต้องเป็นผลจากอ่าอันนี้เป็นเรื่องของอะไรนะ
หลุมดำ blackhole คุณอา
หลุมดำรักพี่กอล์ฟมากอันนี้อ่านไปแล้วพี่กอล์ฟจะมีคอนเสิร์ตใหญ่หรือทัวร์ต่างจังหวัดบ้างไหม
เออ เออ
ก็คอนเสิร์ตน่าจะมีแบบเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเหมือนเป็นงานต่างๆอาจจะเป็นงานตามคลื่นวิทยุหรืองานอะไรต่างๆเงี้ยครับอืมครับ
อือฮึ
อืม
แต่คอนเสิร์ตใหญ่ขอขอขอทำเพลงเพลงให้มากกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยคือ
ก็ติดตามได้
อืมสะสมเพลงก่อนเนาะ
เขาเป้าหมายก็ในอนาคตก็ก็อยากมีนะคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองถ้าเป็นไปได้มันก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจในชีวิตอันหนึงอ่ะก็
คอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองใช่ไหมเป็นแนวเพลงนี้เหรอ
ใช่ก็คือแต่ว่าตอนนี้ก็คือคิดว่าน่าจะเหมือนต้องพยายามทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็
ครับ
แล้วก็ทำเพลงให้ให้ดีๆ
อืม
ทำเพลงฮิตเพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนาะพอ
อืม
อืม
เพลงฮิตเยอะคอนเสิร์ตจะมันแซบไง
อ่าเพ่ราะส่วนใหญ่ก่อนหน้า
ใช ใช่
เออ
นี้จะเป็นคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์นะครับ
ก็จะ
ใช่ครับ
อ่า
คู่
ผม
คอนเสิร์ตคู่อ่ะเดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งนะฮะ
ใช
ครับ
เดี๋ยว่กลับมาคุยต่อนะครับเบรกไม่นานนะประมาณสี่สิบนาทีนะครับ
เฮ้ยเบรกแป๊บเดียวคุณอาใครมีอะไรจะดิวกับพี่กอล์ฟ
เอาละ กอล์ฟกอล์ฟทำหน้าตกใจเลยขอกลับบ้านก่อนได้ไหม
เฮ้ยรายการเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> กอล์ฟเคยมาแล้วก็รู้
อ๋อละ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 
เด็กๆคนไหนนะคะมีอะไรจะคุยกับพี่กอล์ฟก็ดิวเข้ามา สี่แปดศูนย์ สองเก้าเก้าสี่
เก้าสี่นะเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ
คุณอาเบรกแป๊บค่ะ
เก้าสิบสี่
ครับ
อี เอฟ
สนับสนุนโดยมินิเมดเผาพี่